คนเดียวของพี่เจนที่ไม่ถอดคอนแทคเลนส์ ใส่อยู่อย่างนั้นแหละ ใส่อยู่ใส่อยู่แบบนั้นแหละไม่ถอดเลยจริงๆเนี่ยเหมือนหนูใส่คอนแทคเลนส์ใช่ไหมแล้วหนูก็ถอดแต่พี่ดี้ไม่เคยถอด
ใช่
ใคร
<laughs>
ใครที่ใครที่ได้เห็นตาของพี่ดี้แบบไม่ใส่คอนแทคจะเป็นบุญซึ่งเป็นหนูหนูแล้วหนึ่ง แล้วก็พี่ป๊อป
ใช่ น้อยคนนะคะที่จะได้เห็นเพราะว่าพี่ไม่สอนให้ใครดูเพราะว่า
ใช่
ตาลอยไง
เพื่อนคนดมขาว
เออ มันตลกมากจริงทุกคน
จะถึงแสนทัวร์ไหมวันนี้ อีกสามพันกว่า
ทุกคนถึงไหมอ่ะ
ใหญ่ใหญ่
ถ้าไม่ถึงหนูตกงานนะ
ได้ตั้งอีกอ่ะ
<laughs> อ้าไม่ออกหรอก จะอยู่
ขอบคุณถั่วจากแม่ขนมด้วยครับ
โอ้ยแม่ขนมมาอีกแล้ว แม่ขนมหนูอ้อนวอนหนูได้กัน ไปอ้อนวอนแม่ขนมเลยล่ะทุก
แล้วก็ขอบคุณถั่วจากธนวัฒน์นะคะ
อ้า เห็นเห็นดูรีวิวไอ้ดูฉันคะ
เอ็นดูเธอจ้า เจ้าก่อตัวอยู่
นี่มันเลยมีโก้เองกันค่ะถึงมาพอทุกวันทุกคน
รู้จักกับพี่ซีนกี่ปีแล้ว ตอนนั้นนั่น
สองสามปีแล้วเหมือนกันนะ
ตอนเรา เปิดร้านเครื่องสำอางอ่ะ
ตอน ตอนเราอยู่บ้านหลังนู้น ใช่ไหมที่เราคุยทางอำเภออะไร
อืม
อ๋อสร้างหน่วยใจปีไง หรือกับปีอะไรที่ทุกคนจีนกับอยู่ ที่ไปไทยเวียด
ตอนนี้ได้ปีแกอยู่กันหนึ่ง
แล้วสร้างหน่วยใจปีไม่อยู่
ไม่อยู่ที่แต่เลิกกับปีอยู่แล้ว
หรือกับปีเอ็มวีเรของซีน
ประมาณ ประมาณ มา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 ตอนนั้นแหละแต่ว่า เลิก เลิกกับ ตอนนั้น
นี่นี่นี่หรือกับปีอะไรที่ทุกคนเนี่ย
ช่วงพันสิบแปดอะ
เราวันที่เก้าเราวันที่เจ็ด
ตึงตึงกับมามามาเดือนเดือนก่อนหน้านี้
อืมมันก่อนหน้านี้เราจีนมา จีนมาทางรำโนราตอนนั้นจำได้ไหม ที่อยู่นาน จีนก็อยู่นานเหมือนกันค่ะแต่ว่าคนที่นานกว่าทุกคนก็คือดุกดุย
นานกว่าพี่ดิ
ซึ่งตอนนี้ได้แต่งงานไปแล้วทุกคนร้องไห้ นางร้องไห้คนเดียว
ลี่กับวังกอรุ่นเดียวกันค่ะ
โอ้ยขอบคุณถั่วนะคะอันเดียว
<laughs>
อ่าให้ลง
เยอะจังเล
ถั่ว
ย
เดียวอ่ะ อันรถอันเกิดได้แล้วรถรถอะไรเป็นตัวไหม
อะไรอ่ะ
อ้ามาเร็วค่ะพี่โมวันพี่โมวัน
<laughs> มันมีโม
พี่โมขอบคุณนะคะ
<laughs>
ไอพี่โมจนช่วยจังอยู่ช่วยทางนี้นะพี่โมนะ
เออเจ้าก็เจ้าของร้านคอนเทคไง
พี่โมนี่จะได้คนแตกต่างของเดินนะ
ไอ้ยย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 
นี่เวลาเข้าลิลลี่ทุกวันเลยลิลลี่มันไม่ค่อยใส่สีดำมัน
เออจริงจริงจริง
พี่โมที่พี่โมส่งกระเต่งมาลิลลี่อ่ะลิลลี่ใส่แต่สีม่วงและสีอื่นอ่ะลิลลี่ไม่ค่อยใส่อ่ะหนูขโมยไปใส่หมดเลย <laughs> พวกหมาเขาเล่นความจริง
พูดเหรอนึงขอบคุณตัวจากพี่บิ๊กเบิร์ดด้วยนะคะ
แต่ว่าคนเด็กพี่เจนนะพี่เจนจะใส่หมดเลย
อืม
พี่เจนจะเป็นคนที่ใส่คอนเทคไม่เปลืองนะทุกคนพี่เจนจะใส่ทุกสีเลยไม่ไม่เลือกไม่ค่อยเลือกแต่สีดำอย่างเดียวที่เจนไม่ใส่
แล้วแต่ว่าอยู่อยู่ที่ที่การแต่งตัวด้วยว่าพี่จินจะแต่ง
ใช่ อุ้ยจีเนนขอบคุณนะเนนนี่เปย์ด้วย
อุ้ยมาด้ว
อีเนนว่าเปย์นะอีเนนอีดอก
ย
ดอก
<laughs> ได้เร็วได้เร็วได้เร็วได้มันเจ้าเมนู
อีโง่อีควายเอาไป รีไม่ได้สดนี้อีดอกทอนอีกูเคลี้ยงเลย
น้องเต้นไม่ใจเออนู่เป๊ะแล้
เปียด้วยมันมีกันอีเนี่ยต้องมีตังค์
ว เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งคอนแทคไปให้ใหม่นะขอบคุณครับ
ส่งมาเลยพี่โมเดี๋ยวหนูขโมย
สีดำ สีดำละนึง พี่เจนนี่คะหนูกดติดตามช่อง YouTube เดียว
ฮะ
เดียว
ใครเจนนี่อ่ะ
เรียกมาตึ้งพี่เจนนี่
พี่เจนนี่เร็ว นี่ใจเจนไม่เดี๋ยวฉันเราจะงงต่างไม่กล้าอ้วนหรอคะ
อยากกินข้าว
เอามาเลยไปตั้งไง
เต้นไม่กินนะ
กินเลย
เอ้ยอะไรเออ
กินในไร่เนี่ยเหรอจ๊ะ
เราจะมารีวิว
เอา รีวิวนะคะวันนี้
เอ่อรีวิว
พิมพ์ก็จะมารีวิวนะคะทุกคนให้ทุกคนดูว่าพิมพ์ก็จะมารีวิวแล้วนะคะค่ะ
ต้มส้มม่วงต้มหมูใส่ส้มม่วง
เราส้มม่วง อันดับหนึ่งเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
บางเอาข้าว แล้วก็ต้มส้มม่วงอันนั้น
ได้ตัวเหย่ของตัวกัน
ใส่ตัวเยกแต่ว่าราดน้ำมันให้เข้ากันแล้วก็ในถ้วยก็คือตักมาแล้วก็ราดน้ำปลา
โอเค แป๊บเดียวเรามากินด้วยกันนะ
โอเคเรากินโรตีด้วยได้ค่ะพี่โมพี่โมสั่งโรตีมาให้แล้ว ขอบคุณทั่วจากพี่เนนด้วยนะคะ
ต้องมองเมย์ต้อง
ต้มบัวเลย
ต้มปูที่น้องชอบอ่ะ
กินลาเลยเดียว
อืม อืม ต้มปูโม่ใหญ่มากเลยปูดำมันตัวเยอะยันปลาเยอะยัน ปูที่น้องชอบกินนะต้มปูเลย
ฉันไม่กินนะ
ฮะ
ข้าว
เราจะเรากินต้มปู เอาเลยอ่ะ แต่แน่ก็เลย
อีนี่ในตัด
เอา ทุกคนที่คนแล้ว
อุ้ยจีเน่นปีนะบาโอ้
ดู
งัวเออนูเล่ปีตานู
โอ้โอ้โอ้จีเน่ออกมาทั่วเยอะๆมีจีเน่มีอะไรตรงไหนไม่เลย เออ
พูดเลย
อีเนี่ยต้องหมายเยอะเออ
โน่โน่
อีเนี่ยต้องหมายไม่ชาติเลยมีจีกี่ตัวต้องหมายไม่เลย น้องมันต้องไปซื้อไหมอันนี้
แกดูอะไรนะเนี่ย
ไม่รู้มึงไปอยู่มา โอ้ตำรวจอะ มันย้ายผีมันได้ตังค์เลย ไปบ่ไปบ่เมกันไปไปบ่อีเนยกันได้ผีอะไรไม่เลย ไปเจอตัวแบบนั้นปัดกันเรียดอกปัด
ไม่คุ้ม
กูไม่กู
ไม่คุ้ม
เออเออเออนู้นู้นู้ ไอ้เคยกับเกวยไหม
อุ้ยไอตีสิบอันนู้
เกิดได้ลาวอ่ะ
ตัวบางทีก็ไอตีอันเดนูแกไอตีสิบอันนู้เล็กเดียว
มึงเบ็ดไปไหนเนี่ย
ไอดีบินไปที่บ้านคุณได้ชำระไอ้นู่
เออ คุณได้จำระเงินสามแสนบาทว่ะ
มีลี่สองคนเชี่ยวะ เดี๋ยวจ้ะ
ใช้คามิลี่สองคน นั่นเยแมวใช่ไหมเยแมว
เบานั้นล้อแต่ว่าเบาหัวหมอ
ว่ารถไฟล้างอ่ะ
อืมถูกมาเลย
ยิงแล้วเหรอวะ
หัวเช้าพวกน้องไอ้
เออเออเออรีบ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 มานะ
พวกน้องปรางไปในโชว์
ขอบใจมาก
ใส่เนี่ยไรซับอยู่
หลังยาย
ไปเก่งนี่ว่ะ
เป๊ะมาค่ะเป๊ะมาเลย
ไม่มาค่ะเออคุณได้จำระเงินสามแสนบาทที่
ปีนี้ได้ตังค์รองพันไปเดินตัวมาดังเพชร
มัน แค่นี้ค่ะไปตรวจด่วน น้องน้องแท้ๆค่ะเข้ามาเป็นตรวจนะคะ
คนนี้ชื่อชื่อเนนะเมื่อกี้อะ
อยากให้พี่มันได้ตังค์ค่ะ
โอ้นู่นเลยหนู
โอ้เอาตังเอาตังเอาตัง
แกไปซื้อตัวมาแต่ไหนอ่ะ
ไม่รู้มันเดือดตัวเยอะมา อีเนี่ยไปเดี๋ยวไประวังนะสิ มีบัตรเจ๊งไปเจ๊งนี่ ไม่สวยนะคะไม่สวยใจนะคะ ดูสิดูสิดู
เออเลยมาดังเดียว
แต่ดูอยู่สวยมากเลย ดูดูอยู่สวยหวะ
แค่ยาอีลูกมันก็โชว์แค่ตาย มันนี่เลยยังทำที่พอได้
โอ้ยไอ้บ้า
ไม่ได้ใจ
ฉันเลยอยู่มันคนทองเลยครับ
เอ๊ะ ที่ที่มันจะเต้นนะปิง